เหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวันแล้ว แถมยังต้องเผชิญกับปัญหารถติดอีก กลับบ้านมาทั้งที ก็อยากจะนั่งบนโซฟานุ่มๆสักตัว แต่บางครั้งโซฟาตัวนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ วันนี้ครับ ผมมีเก้าอี้นวดไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Richman มาแนะนำกันครับ เก้าอี้นวด Richman เป็นระบบการนวดแบบ Full Body นวดทั้งตัวด้วยลูกกลิ้งนวดทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นนวดคอ นวดหลัง นวดสะโพก นวดก้น นวดต้นขา รวมไปจนถึงนวดฝ่าเท้าด้วยครับ มีถุงลมบีบนวดไหล่ น่อง ข้อเท้า แขน สะโพก สามารถปรับความแรงได้ถึง หก ระดับ และสามารถเลือกนวดเฉพาะจุดได้ด้วยครับ มาพร้อมระบบประคบร้อนในตัว มีไฟ แอล อี ดี เพิ่มความหรูหรา สามารถเปิดปิดได้ มีระบบนวดอัตโนมัติถึง ยี่สิบสี่ รูปแบบ มีทั้งโหมดนวดคลึง โหมดบีบนวด โหมด Full Body โหมดนวดผ่อนคลาย และโหมดพักผ่อน มาพร้อมลำโพงบลูทูธอัจฉริยะ ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายในการนวดได้เป็นอย่างดี ระบบการนวดแบบไร้แรงโน้มถ่วง สามารถปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ระบบลูกกลิ้งนวดฝ่าเท้าแบบกัวซา สามารถปรับความแรงได้ถึง หก ระดับ หน้าจอทัชสกรีน แอล ซี ดี อัจฉริยะ เมนูภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานง่าย มีล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายสะดวกไม่ต้องยกให้เปลืองแรง และอีกหนึ่งความพิเศษของเจ้า Richman ตัวนี้ก็คือสามารถปรับรองรับได้ทุกสรีระครับ ช่วงขาของเขาสามารถปรับยืดออกมาได้มากถึง ยี่สิบห้า เซน ตัดเย็บด้วยหนัง พี ยู ครับ และงานเก็บของเขานี่ถือว่าปราณีตอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญมาพร้อมกับสี Platinum Grey ซึ่งนอกจากจะทำความสะอาดง่ายแล้ว ยังช่วยเพิ่มความโมเดิร์นเข้าได้กับทุกแบบบ้านทุกสไตล์อีกด้วยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเก้าอี้นวดไฟฟ้า Richman ตัวนี้ครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Richman Electric Massage Chair ได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งฟรีพร้อมติดตั้งทั่วประเทศครับ